เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง แล้วก็รู้เรื่องนี้จริงและไม่มีใครจะรู้ดีเท่าว่าเขาตัวจริงเสียงจริงและรู้จริงก็คือ
เรื่องของชั้นสิบสี่เนี่ยเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะครับอาจารย์แต่คราวนี้เรื่องชั้นสิบสี่จะมาใหม่ในวันที่สิบสามมิถุนายนอีกครั้งหนึ่งอาจารย์เห็นว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไรลองวิพากษ์วิจารณ์กันให้ฟังกันนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์
คือตอนนี้ดาวราหูนี่ก็ย้ายไปแล้วนะแล้วก็โอ้ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยกำลังจะย้ายอีกต่อไปถ้าพูดกันถึงตามดวงดาว เพราะดาวเหล่านี้นี่ย้ายแล้วนี่ เขาบอกมันเป็นคุณกับประเทศ เป็นคุณกับผู้มีอำนาจในประเทศนะ นี่ว่ากันเรื่องดวงดาวนะเอาละเรามาพูดถึงชั้นสิบสี่วันที่สิบสามเนี่ยอย่างที่คุณถามเนี่ยมันมีคนที่มองเรื่องนี้เนี่ยอยู่สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกผมขอแยกออกเป็นสักห้าประเภทประเภทที่หนึ่งไม่ได้รู้ความจริงอะไรเลยสักแต่ว่าพูดเอาตามความรู้สึกของตัวเอง ที่มีความโกรธความเกลียดคุณทักษิณ แล้วก็พูดเอาตามความมันในอารมณ์ ถามว่ารู้จริงไหมว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาป่วย เขาไปอยู่ชั้นสิบสี่ถึงหกเดือนเนี่ย เป็นยังไงมายังไงรู้จริงไหม ไม่รู้หรอก แต่พูดได้เป็นตุเป็นตะ ตามความมันของตัวเองประเภทที่สองเนี่ย รู้บ้างไม่รู้บ้าง หรือรู้บางช่วงบางตอน เพราะได้มีโอกาส ไปเจอหรือได้เห็น ในบางสิ่งบางเรื่องในตอนนั้น แล้วก็มาพูดออกเป็นตุเป็นตะ ตามความคิด ตามความรู้สึกของตัวเอง อย่างที่มีบางคนออกมาพูดอยู่ในขณะนี้ประเภทที่สามเนี่ยเป็นการคาดคะเน หรือเดาเอา ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เอามาจากประสบการณ์ของตัวเอง ที่อาจจะเคยเป็นแพทย์บ้าง หรืออาจจะเคยทำงานอยู่ที่เรือนจำบ้างหรือในฐานะเป็นผู้บริหารราชทัณฑ์บ้าง แล้วก็ พูดจาในลักษณะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็อนุมานว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ประเภทที่สี่นั้นก็คือจับแพะชนแกะเอาจากข่าวนู้นข่าวนี้คนนั้นพูดคนนี้วิเคราะห์คนนี้วิจารณ์แล้วก็ใส่สีตีไข่เข้าไป ตามสถานการณ์นั้นเรียกว่าไหลไปตามกระแสของเรื่องนั้นๆประเภทสุดท้ายนั้นก็คือนักวิเคราะห์วิจารณ์ที่เราเห็นกันอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ แม่คนนั้นพูดทีคนนี้พูดทีหนึ่งแล้วมีข่าวนู้นเกิดขึ้นมาหรือปรากฏอย่างนู้นอย่างนี้ ก็เอามาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ตามความรู้และประสบการณ์ของตัวเอง พูดง่ายๆคนประเภทนี้ ถ้าไม่ขายข่าวจะเอาอะไรกิน เราก็จะเห็นคนที่ประเภทจ้ออยู่หน้าจออย่างนี้ในเรื่องชั้นสิบสี่ บางคนพูดแบบเอาเป็นเอาตาย พูดแบบเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่ชั้นสิบสี่มาเลยนะ เนี่ยแหละ คือคนประเภทต่างๆในกลุ่มแรก กลุ่มที่สองนี้ผมถือว่าเป็นกลุ่มที่รู้จริงแยกไปได้ห้าประเภทเหมือนกันคือหนึ่ง ตัวเจ้าของเรื่องเอง เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง แล้วก็รู้เรื่องนี้จริงและไม่มีใครจะรู้ดีเท่าว่าเขา คนอื่นนั้นเป็นเพียงแต่ รอบข้างหรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นตัวจริงเสียงจริงและรู้จริงก็คือคุณทักษิณ ประเภทที่สองนั้นก็คือ คนที่สั่งให้คุณทักษิณไปอยู่ชั้นสิบสี่ เออ ผมว่าคนนี้ต้องสำคัญ และคนนี้นั้น ต้องรู้จริงเสียงจริงเหมือนกันและก็เป็นคนที่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆทั้งหมด เพราะ เป็นคนที่สั่งให้คุณทักษิณไปอยู่ชั้นสิบสี่ได้ แล้วเขาคือใครล่ะ อันนี้ล่ะ ผมว่านี่ก็เป็นคนที่ น่าจะรู้ความจริงพอๆกับตัวคุณทักษิณ ประเภทที่สาม คือผู้ปฏิบัติ หรือ คนที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่จะต้องให้คุณทักษิณไปอยู่ชั้นสิบสี่ แน่นอนก็คงจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ที่เขาจะต้องปฏิบัติและปฏิบัติตามคำสั่งนี้ ก็ถือว่าเขาใกล้ชิดรู้เรื่อง และ เห็นสถานการณ์ต่างๆมาทั้งหมดว่าทำไมคุณทักษิณต้องไปอยู่ชั้นสิบสี่ และไปอยู่แล้วเป็นอย่างไร คนเหล่านี้ผมว่าเขารู้เรื่องดีรู้ทุกขั้นรู้ทุกตอน และประเภทที่สี่นั้นก็คือแพทย์ที่เกี่ยวข้อง เพราะแน่นอนคุณทักษิณไปอยู่ชั้นสิบสี่นั้นเกิดขึ้นจากการป่วย และไม่ใช่ป่วยครั้งเดียวนะต่อมามีการป่วยถึงขั้นผ่าตัดอีก เพราะฉะนั้นแพทย์ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ตรวจตั้งแต่รักษาตั้งแต่ทำการผ่าตัดตลอดจนดูแลตลอดทั้งหมดเหล่านี้ ต้องมีแพทย์ที่เกี่ยวข้องหลายคน คนเหล่านี้จะรู้ความจริงเกี่ยวกับการป่วยของคุณทักษิณดีที่สุดมากกว่าคนอื่นๆประเภทที่ห้า คือผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องนั้นก็อาจจะมีตั้งแต่ ผู้บัญชาการเรือนจำ แล้วก็ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ปลัดกระทรวงยุติธรรมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผมว่าผู้ใหญ่เหล่านี้จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมด จึงต้องรู้เห็นตามความเป็นจริงทั้งหมดนอกจากคนที่ผมกล่าวมานี้แล้วใครที่ออกมาพูดกันอย่างโน้นอย่างนี้วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นั้น ผมว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้จริงเหมือนกับคนห้าประเภทดังที่ผมกล่าวมานี้เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยวันที่สิบสามมิถุนายนนี้ ศาล ให้คนที่เกี่ยวข้องก็คือคุณทักษิณแพทย์ แล้วก็ผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปชี้แจง ผมเชื่อเหลือเกินว่า คนพวกนี้เป็นคนที่รู้เรื่องจริงแล้วก็จริง เพราะฉะนั้นเวลาไปพูดชี้แจงแถลงต่อศาล จะพูดเรื่องโกหกพกลมเหมือนกับคนที่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ เขาคงต้องพูดเรื่องจริงของเขาตามความเป็นจริงที่เขาได้สัมผัสเขาได้รู้เขาได้เห็นและเขาได้เกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อเขาได้นำความจริงนั้นไปเรียนต่อศาลศาลได้ดูแล้ว ผมเชื่อเหลือเกินว่าศาลก็จะต้องพิจารณาและก็วิเคราะห์ไปตามความจริงนั้น ผมจึงบอกว่าเมื่อความจริงมันคือความจริงและความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย ดังนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความจริง มันจึงไม่เห็นน่าจะมีอะไรเลยและเมื่อความจริงมันปรากฏแล้วศาลก็คงจะต้องตัดสินไปตามความจริง ข้อวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าจะต้องเอาคุณทักษิณมาติดคุกใหม่ว่าที่จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีคนต้องหนาวมีคนจะต้องติดคุกติดตารางอีกเยอะนั้น คนพวกนี้ ทำตัวเป็นศาลเสียเองหรือไม่อย่างนั้นคนพวกนี้ผมว่าทำตัวเป็นศาลเตี้ย พูดหรือตัดสินในเรื่องของคุณทักษิณ ไม่ได้มาจากพื้นฐานของความเป็นจริงมันมาจากพื้นฐานของอารมณ์และความรู้สึกมากกว่าพอมาดูเรื่องของคุณทักษิณชั้นสิบสี่แล้ว ผมดูแล้วมันก็แปลกมากนะ เรื่องแค่นี้ ยังก็เรื่องใหญ่เรื่องโตจะเอากันเป็นเอากันตาย แค่คุณทักษิณไปถูกขังอยู่ที่ชั้นสิบสี่ แล้วก็ต้องไปรักษาตัว แล้วในที่สุด เขาก็ได้รับการพักโทษอภัยโทษซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้ว ทำไม มันยังมองกันว่าโอ้โห เรื่องนี้มันอุกชะกันมาหันเป็นเรื่องร้ายแรงมากแต่บางเรื่องเนี่ย ผมอยากจะลองเปรียบเทียบ แล้วอยากจะให้คุณเนี่ย คิดตาม ชี้ให้เห็น เป็นประจักษ์เพื่อจะให้เกิดความแจ่มแจ้ง แดงแจ๋ในหัวใจของคุณ อย่าสักแต่ว่า เอาอารมณ์ความรู้สึกความโกรธความเกลียดนั้นเป็นตัวตั้ง คุณลองดูสิครับ เวลาเขาปฏิวัติรัฐประหาร เขาจะสั่งให้ใครเนี่ย ไปติดคุกติดตารางที่ไหนอย่างไรก็ได้ เรียกให้มารายงานตัวก็ได้ ไม่มาเขาไปตามจับตามควบคุมตัว เอาไปขังที่ไหนอย่างไรก็ได้ ถึงขนาดในเวลาปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยยิงทิ้งก็ยังได้เลย ทั้งหมดเห็นไหมเนี่ย มันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมอะไรตรงไหน เรียกมาแล้วเอาไปขัง เอาไปขังที่ค่ายทหารก็ได้ ไปขังที่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้ เอาไปขังที่โรงเรียน ตำรวจก็ได้ เออทำไมเอาไปขังได้ ผมไม่เห็นมีใครเอะอะโวยวายเลย ขังเสร็จแล้วจะสอบสวนหรือไม่สอบสวนก็ได้ เออ พอขังไปสักระยะหนึ่ง อาจจะให้มีการปรับทัศนคติมีการอบรมมีการสั่งสอนมีการบอกกล่าวนู่นนี่นั่น แล้วจะปล่อยตัวไปเลยก็ได้ อ้าวผมไม่เห็นมีกระบวนการอะไรเนี่ย มันชอบด้วยกฎหมายตรงไหนพอใจปล่อยก็ได้ ไม่พอใจขังไว้ยาวเลยก็ได้ ใครจะมาเที่ยวฮึดฮัดฟึดฟัดประท้วงวิพากษ์วิจารณ์ชุมนุม โดนจับโดนดำเนินคดีเอาไปขังทำไมทำได้อะเกิดในระหว่างขังป่วยขึ้นมา จะเอาไปรักษาหรือไม่รักษา หรือจะให้รักษาโรงพยาบาลไหนหรือจะปล่อยออกไปเลยหรือจะขังไว้เลยอย่างนั้นก็ได้ ผมไม่เห็นมีใครออกมาเอะอะโวยวายจะเป็นจะตายเหมือนกับคุณทักษิณ เห็นไหมเนี่ย เวลาปฏิวัติรัฐประหารทั้งๆที่เข้ามานี่เข้ามาด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมายเป็นกบฏเป็นการล้มล้างการปกครอง ทำอะไรได้ ทุกอย่าง ไม่ต้องสนใจในกระบวนการยุติธรรมแม้แต่น้อยกรณีของคุณทักษิณชั้นสิบสี่ ทำไมจะเอาเป็นเอาตายอะไรกันนักหนา ที่เรื่องตอนที่เขาปฏิวัติรัฐประหารแล้วจัดการเรื่องผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่ออกมาเย้วเย้วอยู่ในขณะนี้โดนอำนาจของคณะปฏิวัติรัฐประหารมาแล้วทั้งนั้นไม่สำนึกเหรอไม่เจียมกะลาหัวเหรอหรือยอมจำนนกับอำนาจเผด็จการ ยอมให้เขา กดหัว แล้วก็ มาเล่นงานนักประชาธิปไตยด้วยกัน ผมไม่เข้าใจ ว่าความจริงของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงไหน หรือว่าคุณจะยอมให้อำนาจมืดอำนาจเผด็จการนั้น กดหัวพวกคุณตลอดไปแล้วคุณยอมรับมันแล้วถือว่าการกระทำดังกล่าวนั้นมันชอบ หรือคุณจะเอาอย่างนั้น